โอเคครับ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตตัว พาชีโพเดียมให้ดูนะครับ จากครั้งที่แล้วที่อัปเดตให้ดูไปสองอาทิตย์ที่แล้วว่า เกือบจะตายเพราะว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเขา ได้น้ำเยอะไป สรุปว่าแห้งเกินไป มาดูว่าอันนี้หลังจากเปลี่ยนการให้น้ำใหม่ เห็นไหมว่า ใบแตกขึ้นใหม่หมดแล้ว ก็จะมีบางส่วนที่ไม่รอด แต่ก็ส่วนมากก็คือกลับมา รอดเหมือนเดิมครับ ให้ดู อันนี้ผมจะ วิธีการ สังเกตก็คือดูที่ หินบนกระถางครับ หินที่คลุมหน้า ถ้า สีเริ่มอ่อนแล้วผมจะลองยกกระถางดู ถ้าเบาก็แสดงว่า ดินข้างในเนี่ย ใกล้จะแห้งหมดแล้ว ผมก็แช่น้ำเลยครับ ก็คือจะไม่ได้ปล่อยให้เขาขาดน้ำ อันนี้ในใน Pachypodium brevicaule ไซส์เล็กๆนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าพอใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาก็จะทน ได้มากขึ้น อันนี้ด้วยอาจจะด้วยเราเพิ่ง แยก pot ด้วยครับ มันก็เลย ขาดน้ำง่าย เห็นไหม กลับมาสวยงามเหมือนเดิม นี่ก็ผมก็จะปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อน แล้วก็เน้นการให้น้ำแบบ ที่บอกไปก่อนครับ รอสัก อีกสักเดือนสองเดือนค่อยลดการให้น้ำลง ถ้ารากเขาเริ่มเดินดีแล้วนะ ให้จะให้ดูว่า รุ่นพี่ที่เพาะไปเป็นยังไง ไม่ได้สนใจเลย เดี๋ยวเอาให้ดูครับ นี่ ไปรวมอยู่กับกระถางพวก มะพร้าวทะเลทราย ก็รดน้ำพร้อมมะพร้าวทะเลทรายครับ โอเค